พี่น้องจ๋าเย็นนี้มาซื้อเครื่องในไก่กับน่องไก่เด้อค่ะ มาเบิ่งแม่ค่ะเอ้ย ใครมาตลาดแถวแม่อะไรนะ แม่ยาวเด้อใครมาตลาดแถวแม่ยาวเด้อมาซื้อไก่กันเด้อ แถวแม่ยาวเนาะแถวแม่ยาวเนาะเออ
ใช่ค่ะ ตลาดแม่ยาว
มาเด้อมาอุดหนุนกันเด้อเด้อคนน่ะเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
คนละครึ่งเด้อ
คนละครึ่งก็ได้เด้อค่ะคนละพักคนน่ะ คะน้าฮ่องกงคนวะ บ้านมีคะน้าฮ่องกงของไทยบ่ต้องกินนะกินฮ่องกงนะยี่สิบบาท <laughs> เอออาหารทะเลก็มีนะคะคุณนะ เดี๋ยวจะกินยังเดี๋ยวเดี๋ยวชมก่อนชมก่อน เออชมก่อน โอ้ เพิ่งกินอาหารทะเลมามาหมัด เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เด้อค่ะเบิ่งเด้อ พี่น้อง กับข้าวเยอะแยะอืมหมูหมีมีหมดอืม นะกินยังนะพี่น้อง เยอะแยะไปหมดโอ้โห จะกินอะไรคะเนี่ย ตลาดตรี มีลองกล่องด้วย อืม ขายขาย เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยมีแต่ของกินนะคะกับข้าวกับปลาเพียบเลยเนาะพี่น้องเนาะ ในนี้ก็ซื้อสลัดแล้ว นี่มีของปิ้งด้วยอันละห้าบาทค่ะ นี่แกงเป็นถุง อันนี้อะไรเนี่ยลาบหมูดิบ มีลาบหมูดิบด้วยอีกอย่างนะ ตอ โอ้ตอ เอากินตอกันเด้อแถวนี้เด้อพี่น้อง นะครับเต็ม เดี๋ยวนี้จะเบิ่งไอ้นั่นสักหน่อย เดี๋ยวนี้สิเบิ่งไอ้ นั่นนี้สิเบิ่งผัก ผักไอ้ผักชีลาวเด้อค่ะพี่น้อง อืมผักชีลาวนะคะ เบิ่งสิ โอ้โหนับใหญ่เลยนะจ๊ะคนละครึ่งมาแล้วใช่ไหมคะ คนละครึ่งมาแล้วบ่
มาแล้ว
โอเค
อัดวิดีโออย่างนี้
เฮ้ยเขาทำ YouTube แล้วบอกให้เบิ่ง YouTube เขาบ่เบิ่ง YouTube บ่เบิ่งเขามั่งแหละใครอยู่แม่ยาวมาตลาดแม่ยาวเด้อค่ะ คนละครึ่ง <laughs> คนละครึ่งคนละครึ่ง เอ้ยเห็นเห็นผักบ่
เลยค่ะ
เดี๋ยวนี้จะมาหาใบอันนี้ ไอ้ผักชีลาว มันมีบ่ละลาวอ่ะ มันเลยไม่แต่ไทยเลยวะ มันบ่ผักชีลาวมันถึงมีบ่พี่น้อง พุ่นน่ะโอ้กระถินพุ่นน่ะโอ้สุดยอดเลยกระถิน โอ้นี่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  นี่นี่นี่กำเท่าไหร่เนี่ย
สิบบาทเองครับ
มันคือหยัง ผักกระแยงบ่
ไม่ใช่ครับ
โอ้ไม่ใช่โอ้ไม่ใช่แล้วบ่แม่นผักกระแยงแล้ว ไทยไทยพี่โลกจะเห็นนึกว่าผักกระแยง <laughs> เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน